โอ้โห ด่าน ด่านอะไรกันฟะเนี่ย ผมไม่ชอบเลยอะด่านเนี้ย ก็ด่านมันแบบว่าจุดจุกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ยิ่งถ้าเจอตัวอ้วกเนี่ยยิ่งเล่นยากเลยครับด่านเนี้ย มันแคบ เพราะว่าด่านเนี้ยเล่นยาก เฮ้ยไมเคิลเชี่ย แล้วเจอกูคนแรก กูไปละ เจอกัน ไม่ดูด เอ้ย ติดอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ดูดอ่ะ ไม่ดูด เอาเพื่อนอยู่ตรงนี้นี่ว่า กูไม่ให้ดูด ไม่ให้ดูด ไม่ดูด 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 <laughs> กูลากใส่เพื่อนตึงๆ ไปละ เจอกัน เจอวันที่ชาติต้องการ โอ้โดน รีบปั่นดีกว่าตรงเนี้ย ผีมาแล้วจะเล่นยาก เอ้า แมวมองเหรอ อ๋อ นี่ไงเชี่ยเจอกูแล้วไง ผมว่าแดงสองชัวร์แดงสองชัวร์ครับ ดูดนานมาก ก็ต้องรีบปั่นนะ ผมน่าจะตัวแดงแล้วมั้ง เฮ้ยมันห่วงเครื่องนี้ว่ะ อันนี้ก็สวยดิ ไม่ไม่ดีละ ไม่ดีละ ไม่ดีละ รอให้เพื่อนได้อยู่ครับ เฮ้ยเดินกลับมาแล้ว มันห่วงเครื่องครับ เครื่องอื่นอะปั่นไปเลย โอ้ยเชี่ยกูแตก กูแตกแล้วเนี่ย มันไปเก็บแมงมุมมา โอ้โหไอ้ลุง โอ้ยลุงไปให้มันเก็บแมงมุม เหลือเชื่อ ให้มันดูดแค่นี้ก็แบบลำบากจะตาย ตรงนี้เป็นเนินอ่ะ ไอ้ลุงไปแอบดิ กูแตกดิ ไอ้ลุงมันแจกแมงมุมยับ โอ้โหแล้วมันเอาด่านมาด้วยไมเคิลจับแทง ปรับต่ำละ ทุกคนจะได้สบายตานะ ผมไม่ค่อยชอบเงาที่มันแตกๆเท่าไหร่ ดูดิโอ้โหขี่มอไซค์ไล่เลยไหมล่ะแบบเนี้ย ไอ้ลุง ผมว่าไอ้ลุงแบบ แจกแมงมุมกี่รอบวะน่า ไม่กล้าปั่นเลยว่ะตรงเนี้ย คือถ้ามันมาคือแตกแล้วเนี่ยมันเดินไวด้วย ถ้ามันมาแล้วขั้นสามอ่ะ คือ เราไม่ได้คุยด้วยไง มาโซโล่อ่ะ เนี่ยมาละ กูแตกปะเนี่ย มันไม่ได้สักทีว่ะ เอาเหลือง โอ้โหเดินโคตรไวอ่ะ เครื่องนี้จะดับแล้วเนี่ยจากได้เยอะ เฮ้ย เนียน อ๋อมันจะโซนเครื่อง เรือเครื่องเรือกับเครื่องนี้ โอ้แต่มันเจอไอ้ลุงอะดิ เฮ้ย ชิตกใจหมด เดินสวนกันเป็นเพื่อนเลย มันไม่เอาหรอกครับมันจะโซนเครื่องเอ้ามันอยู่ตรงนี้อ๋อมันจะโซนเครื่องตรงนี้อ้าวเรียบร้อย มาดิ กูกูเอาหมดนะ กูเอาหมดแผ่นทุกแผ่นนะบอกไว้ก่อน เฮ้ย เฮ้ยโซนได้นะเนี่ย หนึ่งสองสาม ต้องต้องเอาออกเครื่องกลางหัวท้ายเออปั่นหัวท้ายอะปั่นหัวท้าย ต้องปั่นหัวท้าย ตึงว่ะ คือห้ามให้มันดูดอีกคนหนึ่งอะไอ้เฮดดี้ครัว ห้ามให้ดูดเลยห้ามให้เจอตัวเลยอะ ไม่งั้นแตกแน่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปีนตรงนี้ได้เหรอ สุดยอดว่ะ ว้าย เครื่องเรือปั่นหัวท้ายครับลุยแต่มันก็ยากอยู่ดีว่ะปั่นหัวท้ายอ่ะเพราะว่าถ้าไม่ปั่นตรงนู้นอ่ะแต่ตรงเนี้ยมันไม่มีที่จูครับ โดดไปหาเลยตึงๆ ผมไม่รีบใช้ไม้ดีกว่าวิ่งฉีกดีกว่าครับ เล่นยากว่ะ แล้วมันดูดใครอ่ะ ใครจะยอมแพ้ก่อนกัน เฮ้ยโอ้โหมันอยู่ข้างบนรอดูด โอ้โหมันยืนตรงนั้นเรียบร้อยโดนโซนเครื่อง เฮ้ยไอ้ลุง จะลากมาทำไมตรงนี้วะ เฮ้ยตรงนี้ก็ดีนะเนี่ยไม่ต้องระแวงหลังอยู่ตรงนี้แหละครับถ้ามันขึ้นมาตรงนี้เราก็แค่โดดลงไป แล้วก็จุกให้ได้แค่นั้นเองโจทย์ โจทย์ของเรา ตรงนี้มันขึ้นมาไม่ได้ใช่ป่ะข้างหลังเนี่ย อ้าวเรียบร้อยดิแบบนี้โดนโดนปั่น เรียบร้อยโซนไม่ได้แล้วยังไงอ่ะ ไมเคิล ไมเคิลแจ็คสัน จะโซนยังไงล่ะทีนี้เครื่องสามเครื่องติดกันโดนปั่นไปแล้ว เฮ้ย มันอยู่ข้างล่างเฮ้ยอะไรทิงเกอร์เลอร์ ไปขอบ map มันมันมันอยู่ขอบ map เนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปไป ไม่รู้อ่ะกูจับแทงอะไรไม่รู้อ่ะไปก่อน เปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้ <laughs> แอบอยู่ใต้ตีนมัน <laughs> แอบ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  คนอื่นก็ไปปั่นชิวๆ ที่ที่ อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุด อย่างกับหนังสยองขวัญนะเมื่อกี้ แอบอยู่ใต้ผีฆาตกร
Two thousand years later.
โอเคเครื่องนี้เสร็จครับ เฮ้ยแต่ชิลนะเนี่ยเอ้ยมาตรงนี้ใช้ไปแล้วเหรอตรงเนี้ย เอาใครเข้าตู้หน้า เครื่องจะเสร็จแล้วครับ ปั่นกับลุง เรดดี้ครัว เหมือนจะแบบ ไม่ยอมให้โดน ดูดนะและนั่นไปยืนขอบแมป เรียบร้อย อ๋อเก็บของวางของเก็บของ เรียบร้อย เอ เอฟ เค เหรอ ติดเลยไหมอ่ะ ยังไม่ติดใช่ป่ะเพื่อน รอรอแทงหลังรอแทงหลังรอก็รอติด ติดไหมกูต้องติดไหมโอเคโอเคติดเลยใช่ไหม ติดเลยใช่ไหม ให้ติดเองนะ ก็จะปรับต่ำก็มองง่ายขึ้นเยอะเลยว่ะ แต่ผมชอบปรับปานกลางอ่ะคือแบบรู้สึกปรับต่ำแล้วมันลื่นเกินไปยังไงจนแบบไม่ชินตายไงไม่รู้เอาแล้วจะดึงตายทำไมเล่า เดี๋ยวตายให้เดี๋ยวตายให้ เอ้ย เฮ้ยอ่ะ เอาไม่ไล่ผมเองนะ เฮ้ย เปิดประตูแล้วเหรอเพื่อน ประตูไหนวะ โอ้โหประตูไกลเลย แล้วกูจะไปยังไงอ่ะ ออกกันหมดแล้วด้วย ดูทรงแล้วข้างหน้านั่นไมเคิลชัวร์ อ๋อ ไมเคิลแอบหน้าประตูตึงๆ ประตูอีกบานอยู่ไหนอ่ะ ลุง อ๋อออกประตูนี้กันหมดเลย หลุมหลุมหลุมผมเชื่อมั่นว่ะ โอ้โหหลุม กูแตก ออกไม่ได้ หลุมแม่งไปไหนวะ ไม่รู้ละ เฮ้ย บอดก่อนไป จี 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 เลย ช็อตนี้ จี จี เลย จี จี อะไรอ่ะ โบลิ่ง มันอะไรอ่ะแช่สีวัวเหลอ วัวลี่วัวเหลออะไรไม่รู้ แต่ช็อตเมื่อกี้คือแบบว่าตายยากคมๆเลยอ่ะ <laughs> จี จี ครับ อย่างอย่างตึงอ่ะเกมเนี้ย
We gon' be okay. We gon' be alright. We gon' be okay. We gon' be alright. We gon' be okay. We gon' be alright. We gon' be okay. We gon'